จวด
จวด
จวดตะโอ้
ไฮโลคือว่ามีสูงว่ะ
บ่มีสูงมีแต่ต่ำ
เออไฮโลคือมีแต่ต่ำแต่ว่า
เออ
เออ
ก็ลงเอาติล่ะ
ได้
5 4
ถอยให้
เอามาเด็กอีก
2 ตอนนั้นมันออก 11ให้โล
เอาไปเสี่ยงมาทั้งนั้นบุ
3 4 5 6 8 9 10คน เสียว11มากินเฮานี่ โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สี่ใบ
ติ
เบิ่งบ่คือหมู่ดอกเอาบ่ได้สิแยกก็แยกไป หรือสิให้ข้อยแยกก่อน
ยากเลยไหม
เราแยกไปเลย
แต่ตัวนี้หรอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาเตะหงมา
5 4 2
เออ
เต็ง60,000 6 สูง10,000
ไปเอาไป
5 4 2เลยสิ
5 4 2สิบ่ใส่นี่ติ สิบ่ใส่นี่ติ
เนี่ยไปสอนนี่ยังฮะ
5 4 2
5 4 2พี่มากลางพี่บดวางเงี้ยเอา
เออฮะ
แค่นั้นจบ
แค่นั้น
แค่นั้น
เอาไหม
ให้โลนบ่ต่ำบ่สูงมันสิออก11
คนใดแยกไปจำไว้เด้ออันนี้ 10,000อันนี้10,000เด้
ข่อยระยะเจ้าไว้
ยาคุก
อเออ
เปิด
จะมา
เปิดถ้าบ่เอา
ทั้งหมดกัก65 456ตัวเดียว
เอาเปิด
เอาบ่เจ๊
เอา 4 6 5มาใส่
ตัว
บอแต่ตัวนี้บ่
แมน
เราบอกแต่หันเนาะเอาแต่ 4เอาแต่4
บ่เอาบ่ แต่
5 6มาใส่5 3 2พอ
เปิด
456กัก65นะตัวเต็งนะ
ข่อยบ่เอาคืนเด้อข่อยสิถามเงินเจ้า
ก็ว่าไปเลย
5 3ถูกอีสาน 11
กัก 65
5 3 2 5
อีก
456กัก 65กัก65เอาข่อยกักขึ้นมาข่อยกักขึ้นมาข่อยได้ถือเอียงนะวะเนี่ยข่อยได้ใจเอียงผู้ใดวะเนี่ย
4บ่ได้เว้ย
ตัวนี้มันหา3
เดาทางผิด
2 ตัวลุม
บ่ถือบ่ถือ
เดาทางผิด
ตัวนี้คอยกินได้เนี่ยมันบ่ได้เล่นกันนี่ได้เล่นกันแต่ตัวนี้
เออบ่มี
เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่
บ่ถือบ่
บ่
4 5
ถือ
ได้ได้เจ้าก็ได้
6
บ่ได้
อย่าเป็น 11
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แมน
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ย
เอาก็11ตัวนี้
สองสามสี่
นะ 11ไฮโลตอน
ก็ 11
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12
โอ้ ยข่อยคือบ่ 11 อีกแบบนึงอีกแล
โอ้ย้
ว
ข่อยก็ได้กัก65ข่อยก็โอ
13 4
โอ้ย
เคแล้วล่ะ
ข่อยบ่เต็งหาข่อยเล่น5 4 2 11วะเอามาแทง นะ บ่เสียใจข่อยเดาถือกันแล้วเดาหาถือวะ
ตาย
เอา
เป็นตาหน่ายแต่ไฮโลเนี่ย
เอา
มีแต่11มากินกัน
11ยังได้เงินพันเดียว
โอ
บ่ได้จักบาท
้
ส่วนขึ้นทึ่ง
1 2 3 4
ถ้าเราเฮ็ดขึ้นทึ่งๆมันออกแล้วค่ะ เอาไปหนีบหำเจ้าของมาใหม่นั่น กองเอเลอยู่พุ่น
ก็ได้ตาละสี่ใบพอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตำเอียวกับตำสามกับพ่อละตาเนี่ย
สีอะไรหนอ สีหกกันนะ เพราะว่าเราสั่นแปลกๆเราสั่นหงายท้อง สี่หกเอียว หกเอียว แล้ว11อีกเด้บัดนี้ หกเอียว
หกสี่ผู้ใด
หกสี่คนนี้แหละ
หกสี่ดิ
หกใบพู้นแหล้ว
หกใบ
จับไฟแล้วเบิ่งมือพวกเอาน้ำมาเด้อ
เป็นเก้าใบ
ค่ากรมใหม่โรงแรมหาดาวอยู่
ไป
ใต้
เอาวะ
ต่ำบ่เจ๊ บ่ว่าสิเอาเต็งต่ำไปเต็งหก
เอา
ตัวเดียว
เอามา
เอาก็เอาทีละ
เอามาตา
เอามา
เอาตัวเดียวนี่ละเอ้า
เอามา ทั้งหมดผ่าปากเต็งต่ำ
ปลาปากเต็งต่ำโอเคเอาเปิด
ซุ้มรอบนอกนี่ได้นี่ ผ่าปากเต็งต่ำ
เดี๋ยวสั่น
เดี๋ยวเอาสรุปแล้วเอาเบิดนี่
แมนเนี่ยสมมตินี่
ผ้าปากเต็งต่ำบ่
โอเคโอเครู้เรื่อง
จะเดินต้นอยู่ซะไปใส่
แมน
เอาว่าสิเอาตัวเต็งนั่นอีกขึ้นไปเต็งหกอีก
เสีย
อืม
แค่นั้นละจบ
โอเคบอกเขาจะมือเลยนะ
หกจักหน่วยบัดนี้หกจักหน่วยบัดนี้
ผ้าปากเอา
11
11
ผ้าปากเต็งต่ำไป
6 3 2 นี่ล่ะ
ถ้าปากกินเบิดนะ
สิบเอ็ดอีกล่ะ
ถ้าปากกิน
เป็นบ้าบ่
ถือหกตัวเดียวทีนี่
เต็งหก
เต็งหกแสดงหมื่นเดียว
สอง
ฮะ
สองต้น
ในเต็งต่ำ
สองเถื่อ
ไม่ผมเทียสองเทียจังไหนเทียเดียว
สองเถื่อ
หนึ่งสองสาม
เอาไปเทียเดียว
เจ๊
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้
สองหมื่น
อันเทียสองจะมือใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พอใจรอบเดียวหมื่นเดียว
บอกข่อยอีกกูก็พ่อข่อย
เก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเออพอได้อยู่จักหน่อย
โอ้
เป็นบ้าจะเอาเจ๊ ลงข่อยวิดีโอเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่แน่
เรียกได้หลายถือติ่งหกตัวเดียว
นี่แน่ก็เล่นเท่านี้เนาะมี
เอา
โอ้ยข่อยแพ้
ก่อน11นะ
11ไฮโล
โอ้ยลืมเบิ่ง
เจ็ดแปด
เพราะว่าแล้วเราสิ11คันคนบ่คิดว่าตัวนี้คนว่าสิเป็น5 4 2
เออ
6 4 เออเขาว่าสิ6
เอา
4เอี้ยวว่ามันสิ 6 4เอี้ยว
ใครกล้าตายก็กล้าเอา
ข้อยลืมเบิ่งว่าหั่น
เข้าใจไหม
มันก็สิลงเดา
กล้าตายกล้าเอาไปดิ
ลงเดาเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดาเด้อบัดนี้มันบ่ได้เบิ่งต่ำซื่อๆนี่ ต่ำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่ำเอี่ยวพร้อมพู้นแหล้ว จะบ่ลงติ
มาลง
ให้ลูกบ่มีหาดอกตานี่แต่เขาจะเอาของเจ้า ให้เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 ทั้งหมดกัก63โต๊ด632
โอเครู้เรื่อง
ตัว63บ่ กาก 63บ่
เออหก กักหกนี่เขาเรียกอะไร
กาก63 เอาแต่
กัก 63 632
เอาแต่ตัวกลางมาเต็งหาเลย
คันมันเกินเด้
มันเกินแล้วนี่
คันมันเกิน20 บาทเด้ 632มันได้แค่20 บาทเด้
มันเกิน 20 ใบ
บอกเขาเอาแต่นี่เอาแต่ตัวกลางตัวกลาง
เดี๋ยวฟังพูด
เดี๋ยว
ถ้ามันเกิน20ใบเอามาลง11ไฮโล
โอเครู้เรื่องเอาบาดเนี่ยเจ้าเอาบาดเนี่ยเจ้
เอาไหม
เออเธอเอาที่นี่
เอาไหม
คอยคุยกับเพื่อนให้มันรู้เรื่องซะก่อนเจ้าจึงมาเอาบาดเนี่ย
เพราะว่าจะคุยกับข่อยสิดอก
เอาไหม
เอาบาดเนี่ย
ข่อยบ่เอาดอกข่อยเครียด
บ่แล้วบ่
มาเอาเปิด <coughs>
เอาหนึ่ง
เนี่ย
สองสาม
เปิด
เอาไปเต็งหาบ่ เอาขมเอาเต็งหามาเต็งต่ำแค่นั้นจบ
บอกก็จะมือ
เอาแต่ตัวกลางไปเต็งหา
อืม
เปิดเลย
เพิ่นเอากักมาบักมากักเบิดได้ตัวเต็งมากักเบิดได้เพิ่น
เออข่อยเอาไปใส่เต็งหาอย่างเดียว
เอามาเต็งหาเออเต็งหามาเต็งต่ำมาข่อยสิเปิดเอาเต็งต่ำ
โอเค
เอา632มาตาย
เอี่ยวสามก่อน
632 เนาะ
หาจักตัว
ไม่มี
นับเบิ่งโลด
63เต็มเต็ม
<coughs> เจนะ
ปะที่นี่
ค่อยไม่เกี่ยวนะ
หาทางใส่
63 เต็มเต็มเนาะ
บ่มี
963
กาก63 ถือมัดบาทที่นี่แถมเบิ้ลอีกบาทที่นี่
แถมแถมอีกดอกนึง
นะเบิ่งเด้อ
11บ่มีเนาะ
อันนี้
40,000แล้วก็
1 2 3 4
80,000
บ่อยากผาก
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โตกักนี่
ใส่ลูกคือจะสั่น
นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เจ๊เอาแล้วนะ
ออกแบบเรื่องเสือ
เนี่ย 963
เอาโต โอ้ข่อย
มา ไปติ่งหา1
15,000
2 3อันนี้30,000อันเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14,000
40,000 45,000
มันสี่บ่
14,000 14,000
44,000
อันนี้632นั่นนี่นะ
632 อันนี้663อย่างเดียวสองใบนะ
โบ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จวดจาดคักมือเจ้าเอาคัก
จะมา
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ห้ามมองหน้านะไม่จ่าย
เออเรือดันไปลง11เออ
กิน
อันละ
มันบ่ 11 กิน
11บ่มีเออน่ากินไปเลย
บ่เพิ่นว่าสิเหลือเลยสิโอ้ยข่อยเล็ดโตนเจ้ข่อยเด้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ฉันไม่ชอบคนสงสาร
จักละเห็นแล้วมันก็เป็น
17 18 19 20อันนี้
อืม
ตัวตายตัวแทน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้
ที่แล้วมันข่อยลงมาซื้อ
อืม
ถือคัก
ปาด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 
ที่เหลือข้อยก็กินต่อ
อืมเอามาที่นี่ของเจไล่มาบัดที่นี่
ปาด
หนึ่งสองสามสี่
ตกกักนี่แล้วทั้งได้แถมทั้งถือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ทั้งหมดมันเท่าไหร่ตกกลับหัน
เก้า สิบ 11 12 13 14 15
นะ โตกัก
สามมันเท่าไหร่
อันนี้ก็ 34,000 30,000
16 17
ตักของข่อยน่ะ20,000
34,000 20,000บ่
อืม
18 19 20
ข่อยลงปึกละหมื่น
20,000 30,000 44,000
21 22 23 24 25 26
อืม
44,000
27 28 29 30
44,000ก็เหลือ เหลืออย่างละ เหลืออย่างละ
30,000
เหลืออย่างละ 22,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
22,000
เพราะว่ามันต่อหกโอ้ยมันหก
เดี๋ยว
เก้าสิบ
สองก่อนได้บัดนี้
อืม
เดี๋ยวอันนี้
11 12 13 14เอา44,000ทุนมันน่ะ
22,000
เออเอาแยกเลยเออจากมือสิไปแยกไปรถเออ
เดี๋ยว
เออเต็งหกเต็งสามมาละ
เดี๋ยวเจ้าจ่ายมาอันนี้เลยข่อยสิแจ้งให้เลยนี่ 20,000
นี่ทุนมันนี่
เอาซะนะเอาแล้วแต่เจ้าเคลียร์รถซะนะข่อยบ่แจ้งให้หรอก
44,000
เคลียร์กันเอาเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยสิเคลียร์ให้บ่ให้เคลียร์
หกเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ นี่ซ้ำนี่ละนี่
เออ
อ่า
อีหยัง
มันพะโล้เจ้าเข้าใจบ่นี่
เข้าใจอยู่หรอกจ่ายครึ่งหนึ่ง
เอากระจายกันเองซะนะคันบางซั่น
บ่เครื่องเดี๋ยวใจเต็ม
มันบ่เครื่องแล้วมันพะโล้เจ้าเข้าใจว่าคำว่าพะโล้บ่
หกสองเทื่อ
หกสองเทื่อแล้วก็สามเทื่อหนึ่ง
เอาเต็งสาม22,000
ให้ข่อยเคลียร์ให้บ่นี่เดี๋ยวสิบอก
เต็งหก 22,000
จะเคลียร์ก็จะเคลียร์ติบ่ะ
นั่นเอาเดี๋ยวคุยกันซะนะเอาคุยกันเอา
บอกแต่เราบอกว่ามันสิบ่ได้
เท่าไหร่ก็คุยกัน
มันสิเตือน
เอา
คุยกัน
เอาทุนไป44,000อ่ะ
เออเนี่ย 44,000ก็แยกมาให้เนี่ย22,000เนี่ยสาม22,000เต็งหก22,000เนี่ยแยกให้เนี่ย
คุยกันเอา
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็จ่ายนี่แล้วก็ไปจ่ายนั่นสองเที่ย
เออ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบ
จ่ายนี่เที่ยหนึงจ่ายนั่นสองเที่ย
ข่อยเคลียร์ให้นี่มันง่ายเถอะเดะมันก็สิจบไวพร้อมบัดนี้มัน
หกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอา
บ่ยืดเยื้อ ที่ข่อยสิบอกให้นี่ เนี่ยจ่ายตัวนี้มาเนี่ย
ตัว
ไป
จบ
เนี่ยอันนี้22,000กับ22,000เป็น44,000เนี่ยบัดเทื่อนี้ก็อันนี้ ก็มาอีก
เอาไปตัวนี้นี่จ่ายแล้วเลย
68,000เนี่ยตัวนี้68,000ตัวนี้44,000นี่จบเลย
หาในมือแล้วค่ะ
เจ้าเข้าใจบ่
อืม
อืม
ตัวนั้นบัดนี้ตัวนั้นบัดนี้ อืม
อ่ะเอาใจนะ
22
ตัวหกบัดนี้
อันนี้ 66,000 อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตัวหกสองก้อน
อืม
เก้าสิบ
66,000อันนี้ 66,000 อันนี้ 44,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จบเลย
หกสองก้อน
เก้าสิบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่
เท่านั้น
22,000อืม
48,000ตัวนี้
ก็48,000นั่นล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอา 8,000
เพิ่นบ่ยอมให้ข้อยเคลียร์ให้มันสิง่ายๆ
8,000อีกมันสองก้อนมันสองก้อน
3 ชั่วโมง
มันสองก้อน
เอามาใส่หกสูงนี่สี่ใบนี่มัน8,000เข้าใจ
เออ
บ่แม่นเต็งหกซื่อ
ว่า มันเป็นหกสูงเลยได้ตอนนี้นี่ตัวนี้นี่เป็นหกสูงไหน
บ่
ๆเออ
นี่
จบ3 ชั่วโมงแต่เบิ่งเชื่อข้อยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออเราความหมายแล้วว่าหกสองหกหกสองดอกก็ซ้ำหกสูงอะนะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออ
อ๋อ
เอาให้เพิ่นไป
สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
ให้เพิ่นเคลียร์ตามใจเพิ่น
เอา นี่ก็ยัง20,000นี่ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่
อ่า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบ
นับเบิ่งดู
สอง
ห้าสิบหกสิบเจ็ด
มันเป็น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
40,000 44,000กับ 66,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
110,000อะ
สิบแปด
เจ็ดแปด
รวมเบิดอะ
สิบเก้า
เก้าสิบ
110,000รวมเบิดเลย
ยี่สิบ
อ้าวครบ
เอา
เอามาเออ
ครบ
อิหยังอีกบ่นี่
เบิดแล้ว
บัดนี้ก็หกสามสองนี่นี่
เออมัน
เอาผมไม่ได้เอาแล้วขอแต่ตกกากเลย
110,000
บ่โอเคสั่งหกสาม
เย็น
632 ข้อยก็เคลียร์เจ้าไปแล้วเด้
สองจะมือใจ มาแล้วโอเค
อืม
หมดมันบ่ที่นี่
เคลียร์กันแล้วยัง
เบิดตัว
เอาคันเคลียร์กันแล้วก็เอา
เอา เอา
โอ้ยถือมันถือคักโคตร
รวด
กากหก กากนี่มันถืออีกดอกหนึ่งกระจายอีกดอกหนึ่งโมเมนติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ้า
โอ้ เราบ่ให้สูงเราหงายขึ้น
เป็นน้ำจะมือ
หงายบ่หันก็หงายปล่อยก็
เป็นน้ำจะมือได้เห็นมาสองก่อนมันเลยหลายอย่าง
เออ
สองก้อนข่อยเคลียร์ให้มันง่ายสุดแล้วซุมเจ้ามันเคลียร์กันเองมันโดน
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันไล่กันยากซุมเจ้าน่ะ
สิบ่ยังอยู่บ่หกต่ำ
ไม่ยังหรอก
เอ้ยมักหกอยู่เลย บ่ยังบ่จิ
จังบ้านเดี๋ยวแทงไปตัวเยอะเถอะจะมันยังจะมันยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพี่หลอก
มาขออันริบบิ้นนะ
โอ้
ว่าริบบิ้นว่าซั่นหยังก็เขาเอิ้น แนวหนีบผ้า
เอาตำ
เดี๋ยวค่อยๆว่ากัน พวกเราจะเมาลงไป
เจ้ายักษ์บ่เจ๊เจ้ายักษ์ข่อยบ่
456 กับ
ใบสองใบ
456กับ65
อืม
จบ
กักหกห้าบ่
456กับ65
เอาสี่ห้าหกมาตำโย
อืม
กักหกห้า มาเต่ง มาเต่งตำเลยขี้ข้าน
อืม อืมตัวนี้เอาวะนี่
อันนี้ ตัวนี้เราต่างหากว่า
เอาวะนี่
เอาตัวมันบ่อยู่นำกันเบิดติ
บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยว
บอนี่มันนี่สี่ห้าหก
โอ้เจ้าเอาแค่นี้บ่
เออเอาเนี่ยของข่อย
เอาวะนี่เอาวะนี่
เอา
อยู่ใส่
มันตังหยังตำนอ
หนึ่งสองสามสี่
10 ใบ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดใบบ่
10ใบ
นี่
10ใบ
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
เอาเปิด อันนี้อยู่ต่ำเอียวเนาะ
แม่น
อันนี้เต็งต่ำเนาะ
เต็งเต็งตำ
อ่ะตอนนี้ก็ซ้ำอยู่เต็งต่ำนะเข้าใจบ่
อ่ะเพิ่นพ่อเพิ่นเอาไปเบิด
เพิ่นไปกล้าโคหาแล้วซ้ำมาอยู่เมาเต็งต่ำต่ำเอียวเอาเปิด
อืม ก็มาเต็งตำเบิดแม่น เอาดูเจวันทุกคอ
5 3 3 11กินหมด
กัก65
965เดี๋ยวเนี่ย965เจ้าได้แค่นี้นี่
อืม
เอาแค่นั้น
บ่รู้ว่าเท่าไหร่นะ
อ่า
เดี๋ยวขอที่นับให้
11 อีกแล้ว
เอา11อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000เด้อ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่ต่ำแหม
เนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
อ่า
เกี่ยวกัน20,000
บ่เสียดายดอกมันบ่ต่ำ คันสูงก็สิว่าเสียหลายอยู่นี่มัน
โอ้ยเนาะ
เอ้ย20,000เป๊ะๆซื่อ
20,000 อืม
เสียหกกับว่ามี
ๆเออ
ข่อย
หนึ่งสองสามสี่
ข่อยอยากเจ้าก็บ่ถือตัวนี้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้า เจ้าก็ลงบ่ถือเนาะ
บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้
โอ
จะเป็นพะโล้คือเจตัวนี้
้ ตาย
อ่ะฟัง
เกียบที่
เอ้า โอ้
เจ้าเป็นอีหยังพญาสายันบ่เนี่ย
บ่แม่นความว่าจะบ่ได้สั่นอีหยังคือบ่ว่าแต่สั่นเป่าๆคือสิสั่นเป็นจังได๋
ฮะ เออข้อยก็งงนำเจ้าอยู่
เออข้อยว่าเป็นเจ้า นึกว่าสั่นบ่เป็น
หืม
เอา
เจ้ามือเอาแต่อัน พุ่น
อันนั้นได้มาฟันบ่มีแผลคือเสียซะจันเด้ สองสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยลืมมึงมือว่าหั่นนะ เดาจังได๋เนาะบาดนี้ หงายหน้าคือหงาย
เอา
เอาข่อยถอยมาให้
หลัง
ฟังพุ่น
บ่ว่าหงายหน้าคือหงายหลัง เดา
แต่ว่าหันข่อยง่ายน่ะ
มันจะหงายหลังบ่หนึ่งสองสามสี่
ไม่ง่ายนะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ง่ายหลังยังไงสิเป็นง่ายหลังไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยอิหยังเนาะนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบ11 12 13 14 15 16 17 18 653
สองสามสี่ห้า กัน6 3กันนะ6 4 3
653ผาแดง
ยิงแดง
ยิงแดง
แบบนี้ ยังสิรู้เรื่อง
เป็นสี่
ยิงแดง
เอา
บ่
เบิ่ง
เดี๋ยว เพิ่นสิจวดอยู่นี่
ยิงแดงเต็งต่ำ
เนี่ยอันนี้ยิงไงคือกันบ่เนี่ย
ยิงแดงคือกัน อันนั้นก็ยิงแดงจบ
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่
ยิงแดง
หาไว้นะ
จบ
ยิงแดง
เอา เอาบ่
บ่แดงบ่ดำดอก
เอาบ่
เอามา6 4 3
643เกินนี่อันใด
มันเกินแล้ว
ก็ใส่หก
เบิดนี่บ่
แม่นที่เพิ่นเอาไปนั่นล่ะ ใส่หกสูง
ตัวนี้เอาบ่นี่
อันตัวใดเพิ่นเอาหกอันเพิ่น
นี่
เอาตัวเดียวนี่
เออ
6 4 3
643มันเกินนะ
ใส่หกสูง
เอาไปใส่ ที่เหลืออยู่6สูงโอเค
เออ
ตัวเต็งดิ
ตัวเต็งยังอยู่คือเก่าตอนเนี้ย
แต่ยังอยู่คือเก่าเพราะว่าซี
บ่เพิ่นบ่ยก
เนี่
ข่อย
ยตัวนี้เจ้าอยู่643ยาว6สูง
เออ นั่นล่ะ
ตอนนั้นบ่เต็งมันอยู่คือเก่าตอนนี้
เต็ง
4ก็บ่เอา
สี่ข่อย
ตอนนี้ยุ่งสี่นะอันนี้ 643ยิงยาว6สูงเอาเปิดมัน
สี่ข่อย
เอาเปิด
สี่ข่อย มาเขาสิเอาเปิดเอา6
เปิด
เอาให้เปิด
4 3
ยังไงหลังเลยเปิด
ว่าละเอี่ยวหายนี่ เหยียบเหยียบเหยียบ
เห็นซีป่ะ
642
เนี่ย
บ่ถือ
ใครเอามาเบิดซะ
คอยแยกยังก็บ่ถือกัน
เต็งสี่
เต็งสี่เต็งหก
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสามไม่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เกเจ้าตูดว่าเงายังก็ 653บ่บ่มีนะ คอยแยกบ่ถือจักอย่างเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จวด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป อันนี้
โธ่
643ยิงเงาหกสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16
เอามาเบิดขาเบิดซะไข่
ฮะ
17 18 19
เอามาขาเบิดซะไข่
เอาว่าข่าหมดเลยนะโอ้บ่ใจเนาะ
20 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไปขั้นเขียวเจ้าไป มา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ้าว่าได้หยังข่อยนะข่อยแยกเจ้าบ่ถือนะ
กันนั่นแหละว่าขั้นเขียวเขาเลยเอาขึ้นไปซื้อนี่แหละ
แปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะนี่20 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไป
คือสิแม่นแท้วะ 20
โอ้โห
ง่ายง่าย
เอาคนเดียวเลยตัวนี้ไหม เอ้ยเนาะ
ข่อยต้องเฮ็ดให้มันออกปองสอดให้ได้ซุม
ง่าย
ตายตาย
เจ้า
ยา
ตาย
ยักไปยักมาข่อย
11
คันอันนี้มัน
ไปขั้นเขียว
ข่อยจั่งใดก็ต้องเสีย
คือจังตะกี้ล่ะ
ไป
เอ้า
ปาดโถ
ให้มันออกปองสอด ให้ได้
เพิ่นย่านเพิ่นตลบหลังเพราะว่าหาพยายามเพิ่นปีนบ่สุดมันสิเป็นสี่
653
653เจ๊คือเงียบแต่ช่วงนี้
เจ๊ก็เงียบแท้
เจ๊เงียบเลยเจ๊เจ๊บ่ถึงน้ำโมง เงียบเงาเลย เจ๊ไป รอเงินโอนมาอยู่บ่
เอาแต่เต็งซี่เนี่ยตัวเดียวเลย กับหกห้า เอาแต่เต็งซี่
อีหยังพุ่นกาขี้เหล็กพุ่น
653ด้วยนี่
ก็บ่กล้า
เจบ่คัน653แม่นเจเลย
ก็บ่แยกเด้อข่อยก็โต๊ดหกห้า
ให้เจ้ามือ
แยกคนยังของได้น่ะ
ห้าเอียวสี่เอียว
เอาบ่ล่ะคันบ่เอาจะเปิด
ไปสี่อ่ะ
บ่ ของเจบ่อันข่อยคันเกี่ยวไปหาอัน
เอา เบิ่ง
สี่ห้าหกซื่อๆได้อยู่นี่ก็ข่อยสิ
เอาเปิดได้พอแยกแต่เต็งซี่ซื้อได้มือหนึ่งเนี่ย โอ
ออกฟองซอ้ด
ยสี่มาอีเดียนะ กักขึ้นบ้านโอ
ฟองซอดออกฟองซอ้ด
ไปหาสามถือบ่
ยตาย ตาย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 
ขึ้นบ้านกระจายสีด้วยนะจ๊ะ
653นี่จักใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามสี่ค่ะ
เอาเต็ง 40,000 ได้ 20,000
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16
คนลงอย่างแนววะ
16หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้สี่เอียวหาเอียว
สี่เอี่ยวหาเอี่ยว
สิบ 11 12 13 14 15 16เอา
หาซีมันได้อยู่เด้ตัวกัน
อันนี้สามใบเด้อ หนึ่งสองสามสี่
แม่น ตัวกันนั่น
ของผู้ใด
ของข่อย เล่นหาสี่เอียวหาเอียวข่อยย้านเจ้าปีนน้ำก้น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15เอา
ว่าแล้วว่าหากับสี่พ่อใหญ่
หกบ่มา
15,000
บ่ข่อยเห็นแล้วเฮ็ดข่อยย้านมันเป็นสี่นั่นข่อยเลยเต็งแต่สี่บ่เต็งห้า
ประมาณหกกับหาเลยว่าหันตัวเสียหกนี่บ่เสียแล้วหั่น
เอา ฟัง
อืม
ทางนี้เจ้าก็เฮ็ดเป็นหาได้เจ้าบ่ต้องมาตัวหน้าอันจักเดียงด่าง บ่หากับสองก็ได้อีกทางหนึ่ง ลองเบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าสองสาม ห้าสามสามมันสิอีก11กัน
กัน
เอา
เอา
หา
เข้าไปเจ๊
ลง
สองดิ
หาสองอันแล้วเจ๊เจ้าจับไฟแล้ว
ลงไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเต็งสอง8,000
ทั้งหมดหกสูงเต็งหก
โอเค
ตัวเดียว
เบอร์หกสูงเต็ง
หกสูงเต็งหก
รับบ้านมันว่าหกสูงเนี่ยเพราะมันสองตัวหนึ่ง
ว่ายก็ 20ใบ
มันสองตัวหนึ่งเด้
สองต่อก็จะเป็นหยัง ได้คันละ20 ใบ
หกสูงเต็งหก
หันหันหันขันค้ามันเกินออกมาใส่เสียหก
เอาโอเค
อันนี้เดี๋ยว เฮ้ยเมียใส่เนี่ย
เฮ้ย คือไปพีคของข่อยบัดที่นี่ตอนแรกมันอยู่สองตำ คืออันไหน
เอาของข่อยได้
เนี่ยตอน
ว่า
ข่อยลงเองข่อย
นี้เพิ่นเปลี่ยนใจมาลงตอนนี้
โอ้เปลี่ยนใจ
ตัวนี้เอาวะเนี่ย
เอาหมดเอาหมด
เอาเบิดอยู่หกสูงเต็ง
1 2 3 4 5
หกสูงเต็งหก
หก ถ้ามันเหลือไปอยู่สี่ห้าหก
6 10 ไป
อ่า
โอเครู้เรื่อง
เออเจ๊คือเอาไปในเส้นทะเบียนมันบัด
จังไดบัดนี้อยู่คือเก่าบ่ของเจ้า
นี่แหละ เอาไปบัดนี้
ตอนนี้ไปอยู่หกสูงเต็งหก
หกสูงเต็งหก
ข่อยมาจากหกสูง10ใบ
อ่ะหกสูงเต็งหกสี่ห้าหก
หกสูงเต็งหกบ่เอาตัวเต็งหกอ่ะมาเต็งมา ก็เล่นห้าห้าสอง มาเต็งต่ำ
เต็งหกมาเต็งต่ำ
แม่น
รู้เรื่อง อ่ะเปิด
หกสูงบ่เล่น
หาไป
หาข่อย บ่เล่นห้าสอง ห้าสองข่อยเจ้าก็ยัก
เปิด
ห้าสองเอี่ยว
หกสูงเต็งหก
เต็งหกมาเต็งต่ำแม่นบ่
ไว้ได้แต่เต็งสองแม่น
<coughs> เต็งหกมาเต็งใส่
เต็งต่ำ
เต็งต่ำเจ้าใจ
หกสองก้อนเลยบัดที่นี่
หกสองก่อน
นี่เด้อ
ถือหมดเลยบัดที่นี่
เนี่ย
แต่ตัวเต็ง
10ใบ
ได้แต่ตัวเต็ง
หกสูง
นี่เด้ออยู่หกสูง
อันนั้นของเจ้าบ่
ได้ไปสี่ห้าหก20ใบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่เด้อตัว
เดี๋ยวบริการก็ หาสองเนาะ
อืม
นี้บ่ถึกแล้วค่อยกิน
อืม
ได้แต่สองว่าแล้ว
อันนี้เพิ่นเต็ง
เต็งหก
หก
ทำกันแหละ
เต็งหกเดี๋ยว
สองก้อนไล่ไล่ไล่ใส่
นี่เด้อ
อันนึงมันมี 8,000เด้
กันเลย
นี่แหละของเจ้านี่แหละเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด8,000
28,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดีตัวบอกหกสูงลงมาอีก
เอามาอีกดิ
ว่าเรียนหาถ้าแม่นวิ่นหาก็ต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
28,000
28,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถือว่าใกล้เคียงอยู่
11 12 13 14 15 16 17 18 19 30 1 2 3 4 35 36 37 38 39 40เหลืออยู่นิดหน่อย
เบิ่งเรา อันนั้นหกสูงใช่ไหมเนี่ย
หกสูง
จ่ายหกสูง10ใบ
โอ้ย
1 2 3 4 5 6 7
อันนี้หกสูงจะไปก่อนเนี่ย
20ใบที่คอยให้เจ้า
20ไป
ขอยจ่าย40,000
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อืมอันนี้อึ๊บ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา
คันแม่นมีหกคันแม่นมันขึ้นเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยได้เต็มเต็มว่ะ
หก
ผู้ใหญ่
อืม
สูง
สี่ห้าหกคือเขาว่าอีเดียเจ้า
อืม วัดที่นี่เต็งหกก่อนวัดที่นี่
เต็งหก
เต็งหก 28,000
28,000 โอ้โตโตโตคูณสองไปหนึ่งสอง
คูณสอง
56,000
ห้าหก
จ่าย28,000 สามเที่ย
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28มือหาจีดอก
อืม จ่าย28,000 สามเที่ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 22 23 24 25 26 27 28
เอาอีกแค่สุดท้าย ข้อยก็บวกลบบ่ถือคือกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
จ่ายเต็งสองมา8,000
เออ
16,000
16,000อันนี้แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็บมันได้ทอน
ไปได้บ่
จ่ายเป็นเสียนได้